ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำโทรศัพท์มือถือที่น่าซื้อน่าใช้ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับในเรทราคาไม่เกิน 6,000 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีมือถือรุ่นไหนที่มีความน่าสนใจในเรทราคานี้กันบ้างนะครับ รุ่นแรกก็คือ Nubia M2 Lite จะมาพร้อมหน้าจอแบบ TFT ขนาด 5.5 นิ้ว ความละเอียดจะเป็นแบบ HD CPU ที่ใช้จะเป็น MediaTek MT6750 แบบ Octa Core 1.5 GHz GPU จะเป็น Mali T860 RAM มีขนาด 4 GB ROM 32 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 128 GB กล้องหลังนะครับจะมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล มีขนาดรูรับแสงกว้างสูงสุดอยู่ที่ f2.2 และมาพร้อมไฟ LED flash นะครับ กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล มีขนาดรูรับแสงกว้างสูงสุดอยู่ที่ f2.0 และมาพร้อมไฟ LED flash ด้านหน้านะครับ มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ รองรับการใช้งานแบบ 2 ซิม รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth 4.0 แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 3,000 มิลลิแอมป์ ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 6.0 Marshmallow โดยราคาจะอยู่ที่ 5,290 บาทครับ Nubia M2 Play จะมาพร้อมหน้าจอแบบ IPS LCD ขนาด 5.5 นิ้ว ความละเอียดจะเป็นแบบ HD CPU ที่ใช้จะเป็น Qualcomm Snapdragon 435 แบบ Octa Core 1.4 GHz GPU จะเป็น Adreno 505 RAM มีขนาด 3 GB ROM 32 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 128 GB กล้องหลังนะครับจะมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล มาพร้อมไฟ LED flash กล้องหน้าจะมีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ รองรับการใช้งานแบบ 2 ซิม รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth 4.0 แบตเตอรี่นะครับมีความจุอยู่ที่ 3,000 มิลลิแอมป์ ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 7.1.1 Nougat นะครับ โดยราคาจะอยู่ที่ 5,190 บาทครับ ASUS Zenfone 4 Max จะมาพร้อมหน้าจอแบบ IPS LCD ขนาด 5.5 นิ้ว ความละเอียดจะเป็นแบบ HD CPU ที่ใช้จะเป็น Qualcomm Snapdragon 425 แบบ Quad Core ความเร็วอยู่ที่ 1.4 GHz GPU จะเป็น Adreno 308 แรมมีขนาด 2 GB ROM 16 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 256 GB กล้องหลังจะเป็นกล้องคู่นะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล บวกกับ 5 ล้านพิกเซล มาพร้อมไฟ LED Flash กล้องหน้านะครับจะมีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล และมาพร้อมไฟ Soft Light LED Flash นะครับ รองรับการใช้งานแบบ 2 ซิม รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth 4.1 แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 4,100 มิลลิแอมป์ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 7.0 Nougat โดยราคาจะอยู่ที่ 5,990 บาทครับ Wiko View XL จะมาพร้อมหน้าจอแบบ IPS LCD ขนาด 5.99 นิ้ว อัตราส่วน 18:9 ความละเอียดจะเป็นแบบ HD+ CPU ที่ใช้จะเป็น Qualcomm Snapdragon 425 แบบ Quad Core ความเร็วอยู่ที่ 1.4 GHz GPU จะเป็น Adreno 308 แรมมีขนาด 3 GB ROM 32 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 128 GB กล้องหลังนะครับจะมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล มาพร้อมไฟ LED Flash กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล มาพร้อมไฟเซลฟี่แฟลช มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ รองรับการใช้งานแบบ 2 ซิม รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth 4.2 แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 3,000 มิลลิแอมป์ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 7.1 Nougat โดยราคาจะอยู่ที่ 5,990 บาทครับ Wiko View จะมาพร้อมหน้าจอแบบ IPS LCD ขนาด 5.7 นิ้ว อัตราส่วน 18:9 ความละเอียดจะเป็นแบบ HD+ CPU ที่ใช้จะเป็น Qualcomm Snapdragon 425 แบบ Quad Core ความเร็วอยู่ที่ 1.4 GHz GPU จะเป็น Adreno 308 แรมมีขนาด 3 GB ROM 16 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 128 GB กล้องหลังมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล มาพร้อมไฟ LED Flash กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล มาพร้อมไฟเซลฟี่แฟลช มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ รองรับการใช้งานแบบ 2 ซิม รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth 4.2 แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 2,900 มิลลิแอมป์ ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 7.1 Nougat ราคาอยู่ที่ 4,990 บาทครับ Xiaomi Redmi Note 5A Prime มาพร้อมหน้าจอแบบ IPS LCD ขนาด 5.5 นิ้ว ความละเอียดจะเป็นแบบ HD CPU ที่ใช้จะเป็น Qualcomm Snapdragon 435 แบบ Octa Core GPU จะเป็น Adreno 505 และมีขนาด 3 GB ROM 32 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 128 GB กล้องหลังมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล มีขนาดรูรับแสงกว้างสูงสุดอยู่ที่ f 2.2 และมีไฟ LED แฟลชนะครับ กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล มีขนาดรูรับแสงกว้างสูงสุดอยู่ที่ f 2.0 และมาพร้อมไฟแฟลชด้านหน้านะครับ มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ รองรับการใช้งานแบบ 2 ซิม รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth 4.2 แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 3,080 มิลลิแอมป์ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 7.0 Nougat ถูกครอบทับด้วย MIUI เวอร์ชันที่ 9 นะครับ โดยราคาจะอยู่ที่ 5,490 บาทครับ Xiaomi Redmi 4X จะมาพร้อมหน้าจอแบบ IPS LCD ขนาด 5 นิ้ว ความละเอียดจะเป็นแบบ HD CPU ที่ใช้จะเป็น Qualcomm Snapdragon 435 แบบ Octa Core ความเร็วอยู่ที่ 1.4 GHz GPU จะเป็น Adreno 505 RAM มีขนาด 3 GB ROM 32 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 128 GB กล้องหลังมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล มีขนาดรูรับแสงกว้างสูงสุดอยู่ที่ f 2.0 และมีไฟ LED แฟลช กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล มีขนาดรูรับแสงกว้างสูงสุดอยู่ที่ f 2.2 มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ รองรับการใช้งานแบบ 2 ซิม รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth 4.2 แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 4,100 มิลลิแอมป์ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 6.0.1 Marshmallow นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 5,190 บาท Vivo Y55s จะมาพร้อมหน้าจอแบบ TFT 5.2 นิ้ว ความละเอียดจะเป็นแบบ HD CPU ที่ใช้จะเป็น Qualcomm Snapdragon 425 ความเร็วอยู่ที่ 1.4 GHz GPU จะเป็น Adreno 308 RAM มีขนาด 2 GB ROM 16 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 256 GB กล้องหลังมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล และมีขนาดรูรับแสงกว้างสูงสุดอยู่ที่ f 2.2 มาพร้อมไฟ LED Flash กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล มีขนาดรูรับแสงกว้างสูงสุดอยู่ที่ f 2.0 รองรับการใช้งานแบบ 2 ซิม รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth 4.2 แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 2,730 มิลลิแอมป์ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 6.0 Marshmallow ถูกครอบทับด้วย Funtouch OS เวอร์ชัน 3.0 ราคาจะอยู่ที่ 5,990 บาทครับ Huawei Y7 จะมาพร้อมหน้าจอขนาด 5.5 นิ้ว ความละเอียดจะเป็นแบบ HD CPU ที่ใช้จะเป็น Qualcomm Snapdragon 435 แบบ Octa Core GPU จะเป็น Adreno 505 RAM มีขนาด 2 GB ROM 16 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 128 GB กล้องหลังมีความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล มาพร้อมไฟ LED Flash กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล รองรับการใช้งานแบบ 2 ซิม รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth 4.1 แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 7.0 Nougat ถูกครอบทับด้วย Emotion UI เวอร์ชัน 5.1 นะครับ โดยราคาจะอยู่ที่ 5,490 บาท โดยโทรศัพท์มือถือที่ได้แนะนำไปนะครับ ก็เป็นมือถือที่มีความน่าสนใจและน่าซื้อในเรทราคาไม่เกิน 6,000 บาทนะครับ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้สำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับสำหรับท่านใดที่คิดว่ามีรุ่นอื่นๆอีกนะครับ ที่น่าสนใจในเรทราคานี้ก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับ ใต้คลิปนี้เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับคนที่สนใจนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง Arif Tech นะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารโทรศัพท์มือถือใหม่ๆจากช่องของเรานะครับ สวัสดีครับ